มาแล้วเนาะ โอเค ส่งมอบรถใหม่ป้ายแดงคันที่ สอง ของวันนี้นะคะ Mu X ตัวท็อปตัวใหม่ล่าสุด Mu X Phantom Collection สีเทาแลมโบนะคะ คันนี้ออกรถ clean clean ลูกค้าดาวน์เยอะนะคะ ห้าแสนไปเลย วันเดียวทราบผลรับรถได้เลยเป็นลูกค้าเก่าด้วย เดี๋ยวเจอกับเจ้าของรถใหม่ป้ายแดงกันพี่เปิ้ลเชิญครับ ขออนุญาตยืมตัวพี่พี่พี่เอกเขาด้วยกันไหมอ่าขออนุญาตติดไมค์หน่อยนะคะพี่ เดี๋ยวมันจะเสียงเบา
จ้ะ
วันนี้เจ้าของรถใหม่ป้ายแดงทั้งสองคนนะคะ รับรถใหม่ป้ายแดงปกติใช้อีซูซุอยู่แล้วนะพี่เนาะ
ใช่
ทำไมถึงติดใจใช้อีซูซุอยู่แล้วคะพี่
เครื่อง
ใช้มาตั้งแต่คุณพ่อคุณแม่
ใช่ รุ่นแม่เลย
ประหยัดน้ำมันไหมคะ
ประหยัด
รอบนี้ก็เลยเป็น Mu X คันนี้ใครเป็นคนเลือกคะพี่เลือกเองหรือว่าสามี
ใช่ แฟนเลือก
สามีเลือกด้วยนะคะ ในการบริการซื้อรถกับเซลเลเป็นไงสะดวกสบายง่ายไหมคะพี่
ง่ายค่ะ บริการด
กี่วันีรู้ผลคะพี่เปิ้ล
ก็วันเดียว
วันเดียวเลยเนาะรถไม่นานนะพี่เนาะ
ใช่ วันเดียวไม่นานสองสามวันสอง
สองวันได้เลย
วันได้เลย
เป็น เอฟ ซี มาจากช่องทางไหนคะพี่
TikTok
TikTok นะ
แล้วก็เป็นลูกค้าที่ตลาดด้วย
ลูก <laughs> กินข้าวบ่อยกินข้าวบ่อยทางนั้น ก็ขอบคุณทั้งคู่มาก
<laughs>
ๆ ที่ให้เลยดูแลนะคะ พี่นะยินดีกับวันรับรถใหม่ป้ายแดงด้วยนะคะขอบคุณนะคะ
จ้ะ จ้ะ ขอบคุณค่ะ
รวดเร็วทันใจทั้งวันรับรถแล้วก็ ทุกอย่างเลยกระบวนการวันเดียวรู้ผลแล้วก็รับรถได้เลยเดี๋ยวเลยขออนุญาตอวดดูภายในรถสักนิดนึงนะคะพี่เปิ้ลขออนุญาตเก็บไมค์นะครับ ตัวใหม่ตัวนี้นะคะ ผลิตมาแค่สีเทาแล้วก็สีขาวมุกนะคะ ก็พี่เปิ้ลเลือกเป็นตัวสีเทาแลมโบนะคะ ตัวล้อเป็นขอบ ยี่สิบ ตัวดำเงาแบบนี้นะคะ ภายในนะคะ ตามคำเรียกร้องของลูกค้าหลาย ๆ เคสนะคะคันนี้ก็มาแล้วนะคะ ข้างในเป็นสีดำเบาะดำระบายความร้อนหน้าจอขนาด เก้า นิ้ว แอร์เป็นออโต้นะคะ แบบนี้เลยนะคะ เผื่อใครชอบรุ่นนี้เรามีผลิตมาทั้ง หนึ่งจุดเก้า สามพัน แล้วก็ตัวขับ สี่ นะคะ ราคาค่าตัวน้องเริ่มต้นที่ล้านห้านะคะ ถ้าตัวท็อปกว่านั้นก็แล้วแต่ step ราคาเลยเนาะ สนใจรุ่นนี้ทักมาสอบถามโซเลได้เลยนะคะ ก็การันตีการทำงานจากยอดแทนหนึ่งทุกเดือนนะคะโซเลเป็น top sales นะคะ สนใจรุ่นไหนทักมาสอบถามได้ทุกช่องทางนะคะ ไม่ว่าจะเป็น TikTok Page หรือว่า Facebook สำหรับตอนนี้ส่งมอบลูกค้าก่อนเจอกันคลิปหน้าโซเลจะส่งมอบเคสไหนทำอาชีพอะไรติดตามหน้าเพจได้เลยไปก่อนขอบคุณและสวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ เดินทางปลอดภัยค่ะ